การคิดบวกอีกแบบหนึ่งนะครับคือต้องคิดว่าชีวิตณภพนี้ชาตินี้เป็นผลมิใช่เหตุฟังให้ดีนะครับชีวิตชาตินี้เป็นผลมิใช่เหตุหากคุณเข้าใจอย่างแท้จริงในระดับอภิปรัชญาแล้วคุณจะมีชีวิตที่อิ่มเอิบเบิกบานแล้วยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างได้หัวใจจะเบิกบานและไปต่อได้ครับชีวิตภพนี้เป็นผลมิใช่เหตุเหตุคืออะไรล่ะเหตุสร้างไว้แต่อดีตชาติแล้วครับ ฟังเรื่องนี้นะครับหนังสือเล่มหนึ่งชื่อเราจะข้ามเวลามาพบกันดังที่ปรากฏในจอนะครับเขียนโดยดร.ไวท์ซึ่งเป็นนักสะกดจิตชื่อดังของโลกแล้วก็แปลโดยคุณมนธานีนะครับ มีคนไข้จิตเวชไปรักษาด้วยการสะกดจิตเยอะแยะมากนะครับเขาก็ให้นอนแล้วก็จะมีการพูดบางอย่างแล้วคนไข้ก็จะพูดละเมอออกมาและหมอก็จะบันทึกเทปไว้ว่าพูดว่าอะไรอะไรนะครับขณะที่คนไข้ละเมอแล้วพูดออกมาเนี่ยคนไข้จะกึ่งรู้ตัวกึ่งไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็จะบันทึกเทปไว้นั่นคือถ้าเป็นทางพุทธก็คือเขาพูดออกมาจากความทรงจำในภวังคจิตที่ข้ามภพข้ามชาติมานะครับ คนไข้คนหนึ่งชื่ออลิซาเบธเป็นผู้หญิงนะครับป่วยด้วยโรคซึมเศร้านะครับก็มาหาหมอไว้หมอไว้ก็ทำการรักษาด้วยการสะกดจิตนะครับขณะที่นอนสะกดจิตเนี่ยหมอก็บอกว่าให้คุณพูดมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง คนไข้ร้องไห้แล้วก็บอกว่าฉันสงสารพ่อฉันจังเลยตอนนี้ฉันเกิดในยุคโรมันฉันเป็นผู้หญิงสาวสวยและฉันก็เห็นทหารม้าเนี่ย ผูกข้อมือพ่อนะติดหลังม้าแล้วก็ลากพ่อไปหัวทิ่มหัวตำถนนหนทางไปหมดเลยจนพ่อเนี่ยบาดเจ็บจนเห็นว่าพ่อเนี่ยสลบไปหรือเสียชีวิตก็ไม่รู้ทหารก็ปล่อยพ่อเขาอยู่กลางทาง เมื่อพ่อเขาถูกปล่อยแล้วเขาก็บอกว่าเขาวิ่งไปหาพ่อแล้วก็อุ้มพ่อนอนบนตัก แล้วก็ทำเสียงอือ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 พ่อเสียชีวิตบนตักของอลิซาเบธครับนั่นคือเรื่องของอลิซาเบธที่ถูกบันทึกเทปไว้ว่าในยุคโรมันเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงคนนั้นครับ คนไข้อีกคนหนึ่งชื่อเบโดรครับ ก็มารักษา เพราะว่าเบโดรเสียใจมากที่พี่ชายเขาเสียชีวิตครับ เบโดรก็นอนหมอไว้ก็สะกดจิต พอหมอไว้สะกดจิตแล้ว ถึงภพต่างๆจนถึงภพหนึ่งเนี่ยเบโดก็โบกเวกโวยวายขึ้นมาว่าโอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเนี่ยหมอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเบโดบอกว่าภพเนี่ยเขาเกิดในยุคโรมัน ขณะนี้เขากำลังถูกทหารม้าเนี่ยมัดเขาแล้วก็ลากไปกับม้าหัวทิ่มหัวตำแล้วก็เจ็บมากเลยจนกระทั่งเขาร้องโอดโอยสุดท้ายเขาก็สลบไปและทหารเหล่านั้นเข้าใจว่าเขาเสียชีวิตจึงปล่อยเขาไว้กลางทาง แล้วเขาก็บอกว่าสักพักหนึ่งพอทหารอื่นหายไปเนี่ย ลูกสาวเขาซึ่งแอบดูอยู่ซุ่มดูอยู่ข้างทางก็วิ่งมาหาเขาแล้วก็ช้อนเขานอนบนตักแล้วก็พูดสนทนากันจนกระทั่งเขาบอกว่าเขาเสียชีวิตบนตักลูกสาว หมอไว้ก็สงสัยมากว่าเอ๊ะเรื่องอย่างนี้เคยได้ยินที่ไหน ก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อเคยได้ยินในเรื่องของอลิซาเบธก็จึงเอาเทปสองม้วนของอลิซาเบธกับของเบโดนะมาเปิดปรากฏว่า เทปสองเทปเนี่ยเรื่องราวตรงกันเรื่องราวตรงกันเนี่ยภาษาของวิจัยเชิงคุณภาพเราเรียกว่า setting ตรงกันต่อมา acting ตรงกันไหมปรากฏว่าท่าทางการแสดงอะไรที่ทั้งสองคนบรรยายไว้เนี่ยก็ตรงกัน นอกจากนั้นที่ตรงกันมากก็คือ meaning ครับความหมายของเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเทปของอลิซาเบธเรียกพ่อเขา ว่า อีไล ในยุคนั้น เขาชื่ออีไล แล้วในเทปของเบโดเนี่ยเบโดก็ เรียกตัวเองว่าอีไลนั่นแหละเพราะฉะนั้นการเรียกชื่อพ่อชื่อลูกเนี่ยตรงกันไปหมดเลยนั่นทำให้หมอไว้สรุปได้ว่าเมื่อ setting acting meaning ตรงกันซึ่งเป็นระเบียบวิธีการวิเคราะห์วิจัยเชิงคุณภาพอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้สรุปได้ว่าในอดีตชาติเนี่ยสองคนคงเคยเป็นพ่อลูกกันมา หมอไว้ก็พยายามจะให้สองคนนี้ได้เจอกันที่คลินิกปรากฏว่าก็เจอแต่ก็ไม่พูดคุยก็ปรากฏว่าก็ต่างคนต่างไปก็หายไปด้วยจรรยาบรรณแพทย์ก็ไม่สามารถบอกได้จนผ่านไปสัก 2-3 เดือนสองคนนี้ก็นำการ์ดแต่งงานมาให้หมอบอกว่าจะแต่งงานกันแล้วหมอไว้ก็บอกว่าแล้วไปเจอกันเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอกันที่ท่าอากาศยานตกเครื่องพร้อมกัน2คนแล้วก็เหลือ2คนก็นั่งเจอกันว่าเอ้คุณเคยเห็นฉันที่ไหนก็เอาเจอกันที่นี่ก็ ประทับใจแล้วก็ชอบกันจนกระทั่งแต่งงานกันเป็นที่มาแห่งเรื่องเราจะข้ามเวลามาพบกันครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ หากเรียนสาขาอภิปรัชญาในสาขาปรัชญาเนี่ยเราเรียนวิชาหนึ่งเรียกว่าเมตาฟิสิกส์เนี่ยเราจะมีระเบียบวิธีวิจัยสำหรับสาขานี้โดยเรียกว่า Theory of Implicative Verification ทฤษฎีความน่าจะเป็นและตรรกศาสตร์มารองรับความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้น หนึ่งเรื่องราวที่ยกตัวอย่างมาให้ฟังขณะนี้เพื่อชี้ให้คุณเห็นว่า ในอดีตชาติเคยเป็นพ่อลูกกันแต่มาชาตินี้เป็นสามีภรรยากันดังนั้นภพปัจจุบันเนี่ยใครได้พบใครหรือใครไม่พบใครหรือใครอาฆาตแค้นใครใครรักใครเนี่ยล้วนส่งผลมาจากอดีตชาติด้วยกันทั้งสิ้นครับดังนั้นการคิดเช่นนี้จะทำให้คุณชื่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นในภพนี้คุณพบอะไร ล้วนเป็นเหตุที่สร้างมาอดีตชาติทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็แค่เข้าใจแล้วยอมรับแล้วเปลี่ยนแปลงคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างในทางที่ดีเคยเจ็บเคยแค้นก็ให้อภัยต่อกันมารักกันเป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกันนะครับอะไรที่ไม่เป็นมงคลก็เลิกทำต่อกันทำในสิ่งที่เป็นมงคลต่อกันชีวิตก็จะเจอแต่เรื่องที่ดีงามทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งของชุดวิธีคิดนะครับนั่นคือคิดว่าภพนี้เป็นผล เหตุสร้างมาแต่อดีตชาติแล้วแต่ภพนี้เราก็มีหน้าที่สร้างเหตุดีต่อไปเรื่อยๆนั่นเองการคิดได้เช่นนี้จะทำให้คุณสบายใจขึ้นครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็จะทำแต่ความดีแล้วก็รู้ว่าชีวิตเราเป็นผลครับเราสร้างเหตุอะไรไว้ไม่รู้แต่การที่ได้รับเช่นนี้เราได้รับเช่นนี้หมายความว่าเราสร้างเหตุไว้แต่อดีตอย่างนั้นจึงได้รับอย่างนี้จิตเราจะสบายแล้วยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งเรื่องแย่ๆและเรื่องดีๆนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้โปรดกด subscribe กด like กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับ